ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมน้องอ้อยที่สวนผัก เราก็จะแวะซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากน้องด้วยค่ะ แดนก็มาที่แผนกไวน์ค่ะ กำลังเลือกไวน์อยู่ แดนจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไวน์ค่ะ ผมก็ไม่รู้เรื่อง แดนจะเก่งค่ะเรื่องนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของใช้ทั่วๆไปอะค่ะซูเปอร์มาร์เก็ต มีของใช้เยอะแยะค่ะ แล้วพวกเราก็แวะมาที่แผนกไอศครีมค่ะ ไอศครีมมีหลายรสชาติมากเลย แดนหยิบไอศครีมสตรอเบอรี่เป็นของออร์แกนิกค่ะ นี่ก็เป็นแผนกชีส มีหลายยี่ห้อหลายรสชาติ บางยี่ห้อนี่กลิ่นแรงมาก แต่กลิ่นนี่ปวดหัวเลยค่ะ ก้อนใหญ่ๆ เดนมาร์กก็เป็นเมืองนมอะค่ะ ชีสก็มีเยอะผลิตภัณฑ์จากนม แล้วพวกเราก็ซื้อปลาซื้อแตงโมไปฝากน้องด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงกับแดนมาที่บ้านน้องอ้อยค่ะ น้องอ้อยเขาปลูกผักเยอะ สวนของเขามีผักหลายชนิด พวกเราก็มาที่บ้านสวนด้วย แล้วก็แวะมาหาน้องเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเรือนกระจกบ้านผักของเขากันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ น้องเขาอยู่ด้านในนั่นค่ะรดน้ำผักกำลังวุ่นวายเลย <laughs> เอ้ยแม่ค้าขายผัก สวัสดีค่ะ น้องอ้อย โอ้โห ยุ่งเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผักเหี่ยวเลยอะเหี่ยวไวมากเลยเนาะสลัดโอ้
ต้องน้ำทุกวันแล้วค่ะตอนนี้
โอ้โห
น้องเขาจะเปิดเพลงให้ผักฟังทั้งวันเลยค่ะ ปุงก็กลัวติดลิขสิทธิ์ต้องเลยปิดเสียงค่ะ นี่จะเป็นมันฝรั่งที่ปลูกในกระถาง ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพลูคาวค่ะเพื่อนๆ ต้นอวบๆงามมากเลยค่ะ สวยมากแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ ตรงที่มีพลาสติกสีดำคลุมอยู่นี้ก็จะเป็นพวกกระเพราโหระพาใบแมงลักค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระเทียมที่เก็บเกี่ยวกินได้แล้วค่ะ แล้วก็ทางด้านนอกน้องก็ปลูกกระเทียมไว้เยอะมากค่ะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดแล้วก็ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งก็ออกดอกเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกใส่กระถางเรียงยาวไปเลยค่ะ น้องเขาบอกว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเอาลงดินแล้วค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นไร้เมล็ดค่ะเพื่อนๆ น้องบอกว่าปลูกมาได้3 ปีแล้วค่ะ เครือยาวไปนู่นเลยค่ะ ถ้าออกลูกมานี่ก็จะสวยห้อยตรงเตง นี่ค่ะลูกของเขากำลังติดเลย เป็นช่อออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็อีกช่อหนึ่ง มีอยู่หลายช่ออยู่ค่ะ อยู่บนต้น นี่ก็จะเป็นกระถางน้ำที่เอาไว้รองน้ำเก็บน้ำฝนที่ลงมาจากหลังคาเรือนกระจกปลูกผักค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายผักชีลาวแล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี่จะมีคนมาซื้อไปเยอะเลยค่ะ รากของเขาก็จะเอาไปทำอาหารขายค่ะ คะน้าต้นใหญ่ๆอวบๆปลูกอยู่ในกระถางค่ะ ต้นใหญ่ๆก็ตัดกินไปแล้วเหลือแต่แขนงแตกออกมาเต็มเลยค่ะ นูนใส่กระถางยาวเรียงเป็นแถวคะน้าก็ขายดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นต้นกล้าของมะระค่ะ น้องแยกใส่กระถางไว้เต็มเลย แล้วก็มีต้นกล้าของมะเขือด้วยค่ะ มะเขือกรอบ มะเขือยาว มะเขือสีม่วงก็น่าจะมีด้วยนะ เมื่อปีที่แล้วน้องก็ปลูกเยอะค่ะ ปีนี้น้องเพาะผักไว้เยอะเลยค่ะ แล้วก็แยกเป็นกระถางกระถางไว้ขายเยอะมาก นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่แยกใส่กระถางไว้ ใครอยากซื้อยกกระถางก็ซื้อไปทั้งกระถางแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ โอ้เต็มไปหมดเลย นี่ที่ลงดินแล้วก็มีค่ะมะเขือเทศ ที่นี่มีต้นกล้วยด้วยค่ะ สูงมากเลย มีคนมาซื้อใบไปทำห่อหมกทำขนมด้วยค่ะ ผักอันนี้จะมีต้นคล้ายต้นบอนกับต้นเผือกค่ะ น้องจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่ามีคนเกาหลีชอบกินผักชนิดนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนเวลาทำงานเหนื่อย เป็นที่นั่งทานอาหารดื่มชากาแฟ แล้วก็ที่ขายผักด้วยค่ะ สามีของน้องออกไปข้างนอกเพิ่งกลับมา แดนก็ซื้อไวน์มาฝาก แล้วก็ยืนคุยเรื่องไวน์กันค่ะ นี่ค่ะน้องเขากำลังตัดคะน้าจะไปผัดให้ วันนี้น้องบอกว่ามีลูกค้ามาซื้อของที่สวนของน้องเยอะมากเลยค่ะ นี่อันนี้ฟักอะไรคะเนี่ย
อันนี้ฟักทองค่ะแล้วก็ฟักทองไอ้นี่ของจีนที่ว่าเป็นลูกนะ
โอ้โห อ๋อ เป็นแบบนี้กุ้งค่ะเพื่อนๆนู่นยาวเป็นแถวไปนู่นเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผักอะไรนะนี่นะ ผมเรียกชื่อไม่ถูก ปีนี้น้องจะเพาะกล้าผักเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะ ตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีคนมาซื้อแล้วก็บอกกันปากต่อปากค่ะ วันนี้น้องก็ลงเฟซด้วย แล้วก็คนไทยที่เดนมาร์กที่รู้จักก็มาซื้อกล้าผักแล้วก็ผักสดๆของน้อง แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลที่จะปลูกผักกันแล้วค่ะ นี่เป็นแปลงผักลอยฟ้าสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ค่ะ เดินไปตรงกลางเก็บผักโดยที่ไม่ต้องก้มปวดหลังเลยค่ะ
โอ้มะระเพาะไว้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้พันธุ์ถั่วของเขา
นี่ค่ะผักพลูคาวเพาะเป็นกระถางกระถางแบบนี้เลยค่ะใครอยากได้ก็มาซื้อเอาไปเลยค่ะ น้องเขาบอกว่ามะระกับฟักลูกใหญ่ๆปีที่แล้วขายดีมากเลยค่ะมีคนมาสั่งจองตั้งแต่ลูกยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ
แล้วปีนี้ก็ปลูกเยอะ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <laughs> ฝนไม่ค่อยตก
โอ้สลัดค่ะเพื่อนๆน้องบอกว่าผักสลัดนี้ก็จะมีกินตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วค่ะเพราะว่าในเรือนกระจกนี้จะอุ่นมาก
ผักกาดนี่ค่ะเพื่อนๆ
น้องจะซื้อตัวแมลงมาปล่อยไว้ในนี้ด้วยค่ะเอามาไว้กินเพลี้ยที่โรงผักค่ะ เพราะว่าผักของน้องจะเป็นผักออร์แกนิกค่ะแล้วก็นู่นดูผักบุ้งค่ะ งามงาม ตัดขายเยอะแล้วค่ะ
นี่เขาทำที่ดักแมลงหวี่ด้วย ใครอยากได้พันธุ์ผักมาที่นี่ค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ใบโหระพาเป็นถาดเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านล่างนี้จะเป็นกระเพราค่ะ อันนี้ผักอะไรไม่รู้ค่ะโอ้ดูพริกนี่ค่ะต้นเล็กๆก็ออกแล้วนี่ น้องบอกว่าเอายอดจิ้มเอาค่ะ ด้านบนนี่ก็เป็นมะเขือค่ะก้ามะเขือเต็มไปหมดเลยมะเขือเทศ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะใบใหญ่ใหญ่ โห มีสองต้นในกระถางนี่ค่ะ โหใหญ่มากอันนี้จะเป็นใบชะพลูค่ะแยกไว้เป็นกระถางกระถางไว้ขายแบบนี้เลยค่ะ น้องแยกผักใส่กระถางไว้ขายเยอะค่ะแล้วก็บอกว่าดินแพงมากปีนี้
ใบสะระแหน่โหกินกับลาบใบใหญ่มาก
อันนี้เป็นกล้าของกระเพราต้นสวยๆอวบๆค่ะเพื่อนๆ น้องบอกว่ามีคนซื้อยกถาดแล้วก็ไปแบ่งกับเพื่อนคนอื่นปลูกกันค่ะ ปุงว่าน้องเขาเพาะผักเยอะมากเลยค่ะปีนี้ ปุงจะมาบ้านน้องทุกปีค่ะ แล้วก็ปุงเห็นว่าเพาะเยอะมากเป็นพิเศษ สงสัยปีที่แล้วขายดีค่ะ ปีนี้น้องก็เลยเพาะเพิ่มขึ้นมาอีก ปุงคิดว่าน่าจะมีเป็นเกือบ100ชนิดได้ค่ะ ผักในสวนนี้นะ
น้องเขาเปิดให้คนมาซื้อผักเนี่ยตั้งแต่ 11 โมงเช้าค่ะ ลูกค้าเพิ่งกลับไปตอน 6 โมงเย็น นี่ก็เป็นอาหารที่น้องเขาเตรียมไว้ นี่เป็นผักที่สวนของเขาค่ะเพื่อนๆ ผักเยอะมากเลย ใส่เป็นถาดไว้แบบนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นผักดองที่น้องเขาทำเองค่ะ
น้องได้ทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่กับลูกชิ้น ไว้ให้กับลูกค้าที่มาซื้อผักที่สวนของเขากินกันฟรีๆด้วยค่ะ
นี่เป็นต้นแอปเปิลของเขาค่ะ ดอกออกเต็มเลยค่ะ ดอกสีชมพูมีหลายสายพันธุ์เลยค่ะเนี่ย บางต้นก็จะออกดอกช้า เพราะว่าบางพันธุ์เนี่ยจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็วกว่า บางพันธุ์ก็จะเก็บผลผลิตใกล้ๆเดือนธันวาค่ะ นี่ต้นเชอร์รี่ของน้องเขา ดอกเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ สูงมากเลยต้นใหญ่ด้วย เขาบอกว่าไม่ค่อยได้กินนะนกมากินหมด เพราะว่าเขาปล่อยให้ต้นสูงแล้วเวลาคุมตะข่ายเนี่ยมันก็ลำบากค่ะ ของปรุงจะตัดต้นเตี้ยๆ เวลาคุมตะข่ายเนี่ยก็สะดวกหน่อย โอ้ยดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดกมากเลยถ้าติดนะ บริเวณบ้านเขาก็จะเป็นป่ารอบๆบ้านค่ะ สวยเขียวไปหมด อากาศดีมากเลยค่ะ เสียงนกร้อง
นี่จะเป็นผักดองค่ะเพื่อนๆ น้องเขาก็จะทำผลิตภัณฑ์จากสวนของเขามาวางขายด้วยค่ะ คนไทยก็ชอบกินผักดอง อันนี้ก็เป็นผักชนิดหนึ่งมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เอาไปทำขนมก็ได้ แกงส้มก็ได้ค่ะ
เพื่อนๆดูผักสปิเนชเนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากเลย ผักพวกนี้เขาจะปลูกเอาเมล็ดไปขายค่ะ เขาไม่เอาใบขาย มีคนมาเช่าที่น้องเขาด้วยค่ะ เรือนกระจกใหญ่มากเลย
เขาทำเป็นระบบน้ำหยดค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยค่ะเพื่อนๆ ทางด้านหลังของลุงค่ะ เยอะมาก
น้องขนขนมจีนน้ำยาจากทางด้านนอกมาให้พวกเรากินทางด้านในค่ะ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ น้องบอกว่าคนที่เขามาเช่าโรงเรือนปลูกผักชนิดเนี้ยต้องเช่าอยู่ห่างๆกันค่ะ ห้ามอยู่ใกล้กัน เขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะกลายพันธุ์ค่ะ เยอะมากเลย โห ปีที่แล้วนี่ตรงนี้เขาไม่ได้เช่าค่ะ น้องก็เลยปลูกไอ้มะเขือปลูกพริกเต็มไปหมดเลยค่ะ ปีนี้เขากลับมาเช่าอีกรอบนึงค่ะ
แดนกำลังหิวเลย
อะไรนะครับ <laughs>
อันนี้ถ้วยของปรุงค่ะ นั่งกินอาหารไปก็คุยกันไปสารพัดเรื่องค่ะ สนุกมากเลย น้องอ้อยกับสามีเนี่ยเป็นคนใจดีมากค่ะ ใครมาทีไรก็จะทำอาหารเลี้ยงตลอดค่ะ
หนูก็เพิ่งทำตัวนี้เอาพวกใบอะไรลงไปเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวใส่ตู้เย็นแล้ว
ลุงมีเพื่อนผู้หญิงไทยอีก3คนค่ะ บ้านเขาก็ชอบปลูกผักเหมือนกัน ลุงก็เลยติดต่อให้เขามาดูผักที่สวนของน้องเนี่ยค่ะ น้องก็ยืนคุยกับเขาอยู่ แล้วก็บอกว่าให้มาเอาในช่วงที่อากาศร้อนขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเขาเอาไปปลูกเดี๋ยวก็ตายหมดค่ะ
ชนกระจก ออกได้ไหมเนี่ยอ้อย
กล้าผักที่กำลังขนขึ้นรถอยู่นี้ น้องอ้อยแบ่งให้ปรุงไปปลูกฟรีๆค่ะ นี่ค่ะกระเทียมที่น้องถอนมาให้ทั้งต้นทั้งหัวเลยค่ะ
น้องให้ผักไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเป็นถุงเลยค่ะ นี่ก็ผักสลัดค่ะเพื่อนๆเยอะมาก ข้างหลังรถเต็มไปด้วยผักค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปรุงอุดหนุนกระเทียมดองของน้องไปค่ะ เขาทำผลิตภัณฑ์ขายด้วย มีผักดองด้วยค่ะ ช่วยอุดหนุนด้วย ให้ฟรีด้วย เอาวางกับพื้นนี่เลย นี่ให้ผักอันนี้มาอีกหนึ่งถุงค่ะ ผักที่มีรสชาติเปรี้ยวๆรากผักชีให้มาด้วย เยอะแยะเลย
ที่ถุงมันขาดหน่อยเขาก็ขายไม่ได้ หนูก็ได้มาพวกบงพวกเบียร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออเขาบางที กล่องเขาอะไรอย่างนี้มันนั่นเขาก็ให้มาหนูก็เออเอาผักไปแลกเขาพวกอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
หนูก็ไม่รู้จะเอายังไงกับเขาเขาไปทีเขาก็ให้บงให้เบียร์ให้อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเขาก็แลกเปลี่ยนกันกิน
วันนี้พวกเราก็ได้มาเยี่ยมสวนน้องอ้อยค่ะ แล้วก็ได้มากินอาหารที่บ้านน้องเขาด้วยค่ะ แล้วก็น้องก็ให้ผักไปเยอะเลย ปรุงก็ช่วยอุดหนุนกระเทียมดองของเขาค่ะ ตอนนี้อากาศก็มืดค่ำแล้ว ปรุงกับแดนก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ บ๊ายบาย